ครับสวัสดีครับบันทึกณวันศุกร์ที่สามพฤศจิกายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเรียนขออนุญาตนะครับ <coughs> มาวันนี้เราจะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่องที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับว่ากันเฉพาะ นะครับว่ากันเฉพาะ เขี่ยกอง ประคองชีพ นะครับในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเดินล่องท่องไปนะครับ ข้างถนนนะฮะข้างถนนข้างถนนหนทางแหล่งที่ชุมชน นะครับเราก็จะมัก พบเห็นเจอเจอนะครับพบเห็นเจอเจออีกหนึ่งอาชีพ นะฮะที่มี นะครับที่มีส่วนสำคัญความสำคัญนะฮะในการประกอบอาชีพสัมมาอาชีวะนะครับ แล้วก็ ค่อนข้าง นะครับค่อนข้างจะเป็นสีเทาๆที่บอกอย่างนี้ก็เพราะว่าบางครั้งนะครับบางครั้ง วัตถุมงคลหรือพระเครื่องที่เราได้มาเนี่ยก็อาจจะเป็นของนะครับของลักเล็กขโมยน้อย นะครับของรับแจกฟรีของตกทอดกันมาของพระค้างหิ้งกันมานะครับก็จะมีหลากหลายนะครับจะมีหลากหลายรวมถึง จะมีพระเก๊นะครับพระเก๊พระปลอมพระฝีมือปะปนลงมาด้วยให้ทดสอบสายตาทดสอบ วิชานะครับทดสอบความแม่นยำนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่เราจะ พบเห็นจะเจอหรือเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับ ดังนั้น นะครับการที่เราแวะเวียน เพียนไปหาที่นู่นที่นั่นที่นี่สนามพักเครื่องต่างๆรวมถึงข้างทางข้างถนนเนี่ย นะครับก็ยังมีนะครับยังมี ของดีให้เราได้เก็บเกี่ยวนะครับก็ยังมี ของดีราคาถูกนะครับก็ยังมีนะครับก็ยังมี ของฟรีก็มีในโลกนะครับก็ยังมีอะไรหลายๆอย่างที่มาผสมปนเปกันอยู่ในแผงข้างถนนนะครับแผงข้างถนนจะเรียกว่าเป็นแผงจรยุทธ์หรือแผงโต๊ะแดงก็ไม่ใช่นะครับอันนี้เขาถือว่าไม่ได้เสียค่าที่แต่ถ้าเวลาเทศกิจมาก็ต้องให้ไวให้ทัน นะครับต้องให้ไวต้องให้ทันไม่งั้นก็จะโดนจับปรับหนักนะครับ โดนจับปรับหนักก็วันนั้นก็ถือว่า นะครับน่าจะโดนปรับกันสัก สองพัน นะครับ สองพัน หรืออาจจะมีนะมีเรื่องราวที่เราพูดไม่ได้บอกกล่าวไม่ได้นะครับเข้าถึงสามารถวางแผงกันได้เช่นนี้นะครับ ก็เป็นกึ่งนะก็เป็นกึ่งกึ่งเรื่องราวที่เราจะพบเห็นอยู่ได้บ่อยๆ อยู่ได้สม่ำเสมอดังนั้นนะครับดังนั้น เราได้อะไรนะครับเราได้อะไรจากแผงข้างถนนมานะครับ ก็ต้องขออนุญาตนะฮะเพราะผมถ่ายด้วยมือถือแล้วแถมยังถ่ายไม่เก่งด้วยมือถือ นะครับก็พอให้เราได้เห็นนะครับพอให้ได้หยิบยกขึ้นมาเป็น นะครับแนวทาง แนวทางนะครับ ดังนั้นวัตถุมงคลหรือมงคลวัตถุที่เราได้กันมาครั้งนี้ประกอบด้วย นะครับเหรียญนะครับเหรียญ เขาเรียกกันว่าเหรียญข้าวหลามตัดหรือเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญเอกลักษณ์นะครับเหรียญเอกลักษณ์พิมพ์ทรงที่ มีแต่ในสำนักของวัดสะพานสูง วัดสะพานสูงปากเกร็ดนนทบุรีนะครับก็ปรากฏเป็นรูปเหมือนนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับนั่งสมาธิเต็มองค์หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับหลวงปู่เอี่ยมปฐมนาม นะครับพระเกจิคณาจารย์ ผู้ที่มีชื่อโด่งเสียงโด่งดังนะครับในระดับ สยามประเทศนะครับในระดับสยามประเทศถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพระเกจิคณาจารย์ในยุคเก่ายุคโบราณนะครับยุคเก่ายุคโบราณแต่เหรียญ นะครับเหรียญที่ทำมานี้นะครับเหรียญที่ทำมานี้ เป็นเหรียญรุ่นหลังนะครับเหรียญรุ่นหลังสืบค้นได้ว่าเป็นเหรียญข้าวหลามเล็กหรือเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเนี่ยนะฮะ นะครับออกเมื่อปีนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับก็ถือว่านะครับ เราเขี่ยมาได้ นะครับ สามเหรียญ สามเหรียญแปดสิบบาทอ้าวโอเคนะ นะครับ ถึงเหรียญจะมีมูลค่าในหลักสิบไม่แพงก็ถือว่า นะครับ มีโอกาสได้เก็บในละของดีราคาถูกนะครับต่อไปต่อไป นะครับ ต่อไป อันนี้ก็ถือว่า เขาไม่ทราบที่มาที่ไปหรือเขาไม่ได้สืบค้นเพราะให้เหรียญเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วต้องเรียกว่าเหรียญหัวแหวนนะครับเหรียญหัวแหวน เหรียญหัวแหวนนะครับบางท่านก็เรียกเหรียญเม็ดแตงจริงเหรียญนี่เป็นเหรียญหัวแหวนนะครับจัดสร้างโดยหลวงพ่อเผย หลวงพ่อเพยหลวงพ่อเพยนะครับ อุตตโมหลวงพ่อเพยอุตตโมสมณศักดิ์ชั้นยศที่ พระครูอุดม ภาวนาธิมุตนะครับพระครูอุดมภาวนาธิมุตนะครับ วัดบึงนะครับวัดบึงตำบลวังแดงใต้อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระกิจิคณาจารย์ นะครับสายลุ่ม นะครับสายครูเก่าลุ่มแม่น้ำป่าสักนะครับผู้สืบทอดสัพยุทธสัพพวิชามาจากหลวงพ่อเสนนะครับวัดบึง นะครับท่านถือว่าท่านเป็นญาติพี่น้องกับหลวงพ่อเอื้อนอัตตมโนนะนะครับพระครู อดุลนะฮะวิริยกิจ นะครับ ดังนั้นสรรพยุทธสรรพวิชาทัศเวททัศยุทธไม่ได้แตกต่างกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันหรือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่มีประสบการณ์นะครับจากพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับความนิยมในพื้นที่ นะครับไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะฮะ นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่เขาถอดแบบล้อพิมพ์มาจากเหรียญหัวแหวนหลวงพ่อทบนะครับ นะครับเขามีรอยเส้นขีดเนี่ยนะฮะจริงๆเขาสามารถเอาไปลงยาเป็นลายธงชาติได้ นะครับ อ่าด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่เขาจัดสร้าง นะครับกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในช่วง น่าจะประมาณเดือนมีนาคมนะครับประมาณ ยี่สิบหก มีนาคมถ้าผมจำมันไม่ผิดนะ ก็จะประมาณนี้นะครับลำดับต่อไป นะครับ ท่านคงไม่ทราบกันเพราะว่าเป็นพระดี ศรีอีสานนะครับพระเกจิอาจารย์เมืองเกินร้อยนะครับเมืองเกินร้อย นะครับไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรมากมายนักนะครับ นะครับพอไม่ดังมากผู้คนก็ไม่ค่อยรู้จักกันนะครับหลวงพ่อพรหมานะครับหลวงพ่อพรหมากิติสาโลนะครับ นะครับหลวงพ่อพรหมากิติสาโลวัด ปุณเกษม เกตลิ้นนะฮะเกตลิ้นหรือเกตลิ่มเนี่ยนะฮะผมไม่จำชื่อไม่ได้ละตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอีกหนึ่งนะฮะที่เขากล่าวกันว่าเป็นศิษย์ในองค์ของหลวง ปู่หลวงพ่อ นะครับบุญมาถาวโรนะครับ นะครับ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำชีนะครับหลวงพ่อบุญมาถาวโรนะครับวัดวัดสว่างท่าสี นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิอาจารย์เมืองเกินร้อยที่เราจะต้องไปสืบค้นเรื่องราว เหรียญรุ่นนี้นะฮะบางท่านก็เรียกเหรียญ ใบตำลึงก็ได้นะครับบางท่านก็เรียก เป็นเหรียญใบตำลึงนะครับเหรียญใบตำลึง นะครับบางท่านก็เรียกว่าเหรียญ ลูก ลูกตำลึงลูกมะกอลูกมะละกออ่ะอย่างนี้นะเพราะลักษณะพิมพ์ทรงอย่างนั้นนะครับ เหรียญลูกตำลึงลูกมะละกอหรือใบตำลึงนะครับด้านหลังนะครับ นะครับก็จะบอกรายละเอียดไว้ นะครับรวมถึงปีพุทธศักราชนะครับก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่โอ้เหรียญนี้ สี่สิบสอง ปีนะครับถือว่ามีความเก่ามีความโดดเด่นด้านหลังก็เป็นยันณภัทรกัปนะฮะก็เป็นเหรียญรุ่นสองนะครับเมื่อเป็นที่หนึ่งไม่ได้ก็เป็นรุ่นที่สองนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญดีที่น่าเก็บและอายุลึกด้วยปีพศลึกด้วยนะครับ นะครับดังนั้นดังนั้นนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่แพง สามสิบบาท เขาเปิดมาห้าสิบบาทต่อสามสิบบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญขนาดเล็ก ขนาด ไปปลายนิ้วก้อยนะครับอ่าต่อไปนะครับต่อไป ถ่ายสลายมิตินะครับไม่มีอะไรมากมายเหรียญนี้จริงๆเป็นพระพิมพ์นะครับพระพิมพ์ หนุมาน หนุมานอมโลกธาตุ พระพิมพ์หนุมานอมโลกธาตุเนี่ยนะครับถือว่าเป็นของแจกฟรี นะครับของแจกฟรีของฟรีก็มีในโลกนะครับจัดสร้างในนามนะครับหลวงปู่เกี้ยง มนุโยนะครับหลวงปู่เกี้ยงมนุโยสมณศักดิ์ชั้นยศที่พระครูพิสิทธิ์ นะครับพระครูพิสิทธิ์ พระครูพิสิทธิ์ชโลปการนะครับผมก็นึกชื่อนานจังนึกนึกฉายาท่านสมณศักดิ์ชั้นยศท่าน นะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้กล่าวถึงบ่อยนักนะครับพระครูพิสิทธิ์ชโลปการ นะครับวัดเนินสุทาวาสหลวงปู่เกี้ยงเทพเจ้าแห่งหนุมาน นะครับ เมืองน้ำเค็มนะครับ วัดเนินสุทาวาสก็ตั้งอยู่ที่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับก็อยู่ เส้นติดถนนใหญ่เลยเส้นสาย ชลบุรีบางแสนน่ะนะฮะสายเก่าสุขุมวิทสายเก่า นะครับก็ถือว่าทุกครั้งที่วัดมีงานเนี่ยเขามักจะแจกนะฮะแจก เจ้าหนุมานอมโลกธาตุเนี่ยนะฮะไว้เป็นที่ระลึกนะครับสำหรับคนที่ไปร่วมงาน นะครับสำหรับผู้ที่ไปร่วมงานนะครับ ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ที่ผมถามที่ไหนอะไรที่ไหนแล้วผมก็ทำนองพูดเล่นนะเปิดมาสี่สิบ ยี่สิบบาทได้ไหมเออแต่ แต่ผมต้องขอทดลองพุทธคุณก่อนนะเขาถามว่าลองพุทธคุณไงถ้าตกไม่แตกเอานะ ถ้าตกแตกไม่เอา อ่า ถามว่าทำไมถึงถึง แฝงพูดอย่างนั้นเพราะว่าจริงๆหนุมานอมโลกธาตุของหลวงปู่เกี้ยงมนุโย นะครับของหลวงปู่เกี้ยงมนุโยเนี่ยเขามีสูตรผสมเนื้อนะครับผสมเนื้อที่พิเศษพิสดารเฟี้ยงใส่กำแพงได้ จริงๆแล้วผมทดลองมาแล้วด้วยเฟี้ยงใส่กำแพงได้ไม่แตกนะครับเนื้อเขาหนึบนุ่นแน่นเหนียว มากนะครับ นะครับเรียกว่า อึดอดอึดถึกทน สิบล้อชน ไม่แตกนั่น นะครับผมเคย เคยเอามาแจกอยู่นะครับเคยมาแจกกับพรรคพวกเพื่อนฝูงอยู่ แกล้งๆส่งไปให้เนี่ยแล้วพอเขายื่นมือรับผมปล่อยทิ้งลงพื้นเจ้ยให้กระเด้งนกตกตกตกอุ้ยเขาร้องตกใจอ่าไม่แตกผมทดลองมาแล้ว นะครับดังนั้นนะครับดังนั้น นะครับวันนี้เราก็เขี่ยกองประคองชีพก็ได้มาประมาณนี้นะครับได้มาประมาณนี้ นะครับ แหมจริงๆผม จริงๆก็มีเรื่องนินทาในฝ่ายหลวงพ่อเผย หลวงพ่อเพยหลวงพ่อเพยเรียกชื่อเรียกยากอยู่ สระเอพอพานยอยักษ์นะครับหลวงพ่อเพย นะครับหลวงพ่อเพยอุตโม นะครับ อ่ะไว้วันหลังเราเดี๋ยวค่อยสืบสอบค้นหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพยมาเผยแพร่แต่ท่านใดอยากจะต่อยอดเรียนรู้วัตถุมงคลของหลวงพ่อเพยเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคปัจจุบันท่านยังมี ธาตุขันธ์สังขารอยู่นะครับยังยังดำรงธาตุขันธ์สังขารอยู่ก็น่าจะแปดสิบ น่าจะแปดสิบได้แล้วนะฮะ ก็ลองเสิร์ฟเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขามีกลุ่มนะครับมีกลุ่มเช่นเดียวกับของหลวงพ่อพรหมา เขาก็มีกลุ่มอยู่นะครับแต่กลุ่มเนี่ย ก็พอดีพระเกจิยังไม่ดังก็เลยยังไม่มีการค้นคว้าสืบค้นคว้าได้อย่างกว้างขวางเกี่ยวเรื่องประวัติความเป็นมาต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปสืบค้นได้นะครับเหรียญนี้เป็นเนื้อเหรียญเนื้ออัปปาก้า นะครับเหรียญเนื้ออัปปาก้า นะครับก็เป็นเหรียญผิวหิ้งนะครับก็อยู่ในสภาพอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับก็ให้เราได้เห็นแล้วก็ได้เจอเจอทำความเข้าใจกันนะครับ ดังนั้นนะครับดังนั้นผมก็คงจะต้องขออนุญาตตัดตอนทอลงแต่เพียงเท่านี้ นะครับแล้วในครั้งคราวหน้าเราจะได้พบเจอเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกันอย่างกว้างขวางก็ขอให้ได้ติดตามนะครับขอให้ได้ติดตามกันไปโดยลำดับ นะครับสุดท้ายนี้นะครับ คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ